สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้เรามาทำ แกงมะเขือพวงนะแถวบ้านแจมเรียกว่ามะเขือละครนะคะ ใส่กับลูกชิ้นปลานะสามนาทีรู้เรื่องสามนาทีได้กินนะคะตอนเตรียมไม่รู้ <laughs> ตอนเตรียมไม่รู้กี่นาทีนะคะไม่ไม่รวมตอนเดือดนะคะแต่ตอนที่เรามาเล่ากันเนี่ยสามนาทีรู้เรื่องนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะมามาทานแกงมะเขือพวงกันค่ะ ลูกชิ้นปลาอร่อยๆนะจ๊ะกะทินะมัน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  น้องวันนี้เรามาแกงกะทิ แกงกะทิเอ่อมะเขือ ใส่ลูกชิ้นปลาให้เด็กๆกินเรียนออนไลน์กันนะ ยายก็เตรียม ยายเตรียม ปลามาให้ลูกชิ้นปลามาให้นะ ใช้แต่ก็เอามะเขือละครในสวนนั่นแหละโอเคพี่น้องอันนี้ก็คือว่าเราใส่กะทิ ให้กะทิแตกมันกับพริกแกงเนาะใช้ดำใส่เป็นพริกแกงใต้แล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปเลยนะ เทตะกร้าเลยกันนะ น้ำมาสะอาดมะเขือละครนะ โอเค ตุ๋นตุ๋นให้มะเขือสุกๆก่อน ในระหว่างนี้ก็ปรุงได้เลยนะคะเดี๋ยวลูกชิ้นเนี่ยมันสุกง่ายเราใส่ที่หลังนะคะตอนนี้ก็คือว่าชอบรสชาติอะไรนะก็เปรี้ยวหวานมันเค็มเลยแต่ก็แต่งรสชาติตามชอบนะคะ โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ก็คือจะแตมเติมหางกะทินะคะแล้วก็ปรุงนะเปรี้ยวหวานมันเค็มนะตามอัธยาศัยแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นใบมะกรูดใส่เพิ่มความหอมไป นะ ตอนนี้แตมทำแกงอยู่นี่พระที่ทรงกฎนะคะ วันนี้วัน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  วันนี้วันวันศุกร์เนาะ วันนี้วันศุกร์นะพระอาทิตย์ทรงกฎ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์นะแต่เดี๋ยวจะไปทายกับใน เฟซบุ๊ก ว่าวันนี้พระอาทิตย์ทรงกฎไหม เดี๋ยวพี่น้องมะเขือเริ่มเริ่มสุกแล้วนะคะ มะเขือเริ่มสุกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ใส่นะ ลูกชิ้นปลาได้เลย โอเคพี่น้องตอนใส่ตอนไลฟ์ไม่ได้ให้ดูนะเพราะว่าขาตั้งมัน มันต่ำกว่าเตาแก๊สแต่ดำดำเตาแก๊สสูงไปหน่อย <laughs> อันนี้ก็ยกเตายึก ถือกล้องข้างนึงแล้วก็มือข้างนึงอย่างเงี้ยเนี่ยโอเคนี่ก็ใส่เป็นลูกชิ้นเข้าไปแล้วเนาะเดี๋ยวลองชิมน้ำดูนิดนึงก่อน รอให้เดือดอีกแป๊บนึงนะ ลองชิมน้ำดูก่อน อืม มาหมดนะเปรี้ยวหวานมันเค็มสุดยอด ครั้งแรกเหมือนเดิม ทุกอย่างอาหารของอาจารย์นี่คือครั้งแรกของการแกงนะแกงแบบไม่มีสูตรไม่มีอะไรพี่น้องเอาตามอัธยาศัย มะเขือนี่มันน้อยไปนะจริงๆแล้วมะเขือมันเยอะได้เก็บมันน้อยไปนะ เออลูกชิ้นมันเยอะโอเคก็แม่ก็กินมะเขือนะ ลูกชายก็ชอบกินมะเขือ นะแล้วก็ ถ้าเหลือลูกชิ้นก็เดี๋ยวให้น้องหมาได้น้องหมาอีกหกตัวรอกินอยู่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวแตมใส่โหระพาเลยแล้วกัน นี่คือสูตรใส่โหระพานะ อ่า โอเค รอเดือดอีกแป๊บหนึ่ง ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว
เฌอแตม Channel ค่ะ ฝากกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฌอแตมและก็แอดมินด้วยนะคะ บ้านสวนระดาเทพค่ะ